สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะผาน6ผาน7นะคะของ รถไถฟอร์ดนะคะ รุ่น MMU หรือรถไถฟอร์ดนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นของ ผาน6นะคะผาน6 CMT นะคะตัวนี้ สภาพสวยใบเต็มเลยนะคะตัวนี้ ตัวนี้ CMT นะคะตัวนี้ 30,000นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ 30,000นะคะ และตัวถัดมานะคะ ตัวถัดมานี้จะเป็นผาน7นะคะ ผาน7ของค่าย CMT เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ ที่ลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ผาน7ตัวนี้อยู่ที่ 27,500 บาทนะคะ ตัวนี้ 27,500 บาทนะคะ แล้วถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นผาน7เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ผาน7ของ CMT นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้ก็เป็นผาน7นะคะ ตัวนี้ผาน7ใบ26 นิ้วนะคะ ใส่รุ่น MMU หรือรถไถฟอร์ดนะคะ ของค่าย CMT นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ผาน7ใบ26 นิ้วนะคะ และตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผาน6ใบ26 นิ้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตามสภาพนะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ 24,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็น ผาน6นะคะ ผาน6ใบ26 นิ้ว ตัวนี้ 30,000 บาทนะคะ และตัวสีเขียวถัดมานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 38,500 บาทนะคะ เป็นผาน6นะคะ ผาน6ใบ26 นิ้วใบเต็มนะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ และตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 24,500 บาทนะคะ เป็นผาน6นะคะไซส์รถไถฟอร์ดได้นะคะ ตัวนี้ใบ26 นิ้วนะคะ และตัวนี้ เป็นผาน7นะคะ ผาน7ใบ26 นิ้วเป็นของ CMT นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ ตัวนี้สภาพใบเต็ม ใบเดิมๆเลยนะคะ สีเดิม หากลูกค้าท่านใดสนใจตัวไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนสามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมกันก่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่น M หรือว่า MU หรือรถไถฟอร์ดก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะคะ ต่างๆ นานาก็มีนะคะ สนใจตัวไหนทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่า inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหน โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ อุดรธานี หรือว่าจะเป็น Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นผาน6นะคะผาน6ใบ26 นิ้วของ CMT นะคะ ปล้อง 13 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 32,500 บาทนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้เป็นผาน6นะคะผาน6ตัวนี้ใบ26 นิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ 29,500 บาทนะคะ หากสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ